สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเปิดสร้างรายได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube ที่ผ่านเกณฑ์ผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วก็ชั่วโมงนะครับครบ 4,000 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นะครับผมก็เพิ่งผ่านไปหมาดๆนะครับครบทั้ง 2 อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หลังบ้าน YouTube ของเรานั่นเองนะครับก็คือไปที่ Google Chrome นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Studio YouTube นะครับแต่เราต้องล็อกอินไว้ด้วยนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะ นะครับพอขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตัว S นะครับสัญลักษณ์ตัว S นี้นะครับ มาทำพร้อมๆกันไปกับผมเลยนะครับผมทำในมือถือนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัว S นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ผู้ติดตามครบ 1,000 ชั่วโมงแล้วก็จะขึ้นลูกศรสีเขียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาในการรับชมแบบสาธารณะครบ 4,000 ชั่วโมงก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยครับ เข้าร่วมเลยนะครับตรงแถบสีน้ำเงินเนี่ยครับพอเข้ามาแล้วครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบประมาณนี้นะครับมีขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นะครับให้เราจิ้มไปที่เริ่มต้นตรงขั้นตอนที่ 1 ได้เลยครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เราอ่านรายละเอียดนะครับผมขั้นตอนต่างๆนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยครับติ๊กทั้ง2ตัวเลยนะครับติ๊กเครื่องหมายถูกหมดเลยนะครับ แล้วก็จิ้มคำว่ายอมรับแล้วก็ดำเนินการเนี่ยครับมันก็จะลิงก์มานะครับหน้านี้เหมือนเดิมนะครับพอลิงก์มาหน้านี้นะครับสักครู่นะครับ มันจะขึ้นสีเขียวตรงขั้นตอนที่1เนี่ยครับมันจะขึ้นคำว่า เสร็จสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ในขั้นตอนที่1นะครับทุกคน เนี่ยครับมันลิงก์มาแล้วเนี่ยครับขั้นตอนที่1ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับเนี่ยขั้นตอนที่2นะครับเราก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับตรงคำว่าเริ่มต้นนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะครับสำหรับขั้นตอนที่2นะครับ จิ้มตรงเครื่องหมายเนี่ยครับสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับจิ้มเข้าไป เนี่ยครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่าฉันมีบัญชี Adsense หรือยังหรือว่าฉันยังไม่มีหรือว่ายังไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับขั้นตอนนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับเลือกไม่ทราบนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับอ่านให้หมดเลยนะครับเนี่ย Adsense นะครับอนุญาตให้แต่ละบุคคลมีบัญชีได้เพียงบัญชีเดียวนะครับบัญชี Adsense นะครับจะซ้ำกันไม่ได้นะครับผมเลยเลือกไม่ทราบนะครับว่าเรามีหรือไม่มีนะครับอันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าหลายคนจะเจอปัญหาซ้ำนะครับเนี่ยครับจากนั้นเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อเนี่ยครับคลิกเข้าไปเลยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะมาหน้าต่างนี้นะครับพอมาหน้าต่างนี้นะครับมันจะให้เราเลือกเมลของเรานะครับที่เราจะสมัคร Google Adsense นะครับผมก็เลือกเมลของช่องผมนะครับหรือว่าใครจะใช้บัญชีอื่นก็ได้นะครับพอกดเสร็จนะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับก็คือ เมลของเราช่องของเราเนี่ยครับแล้วก็ ตรงเว็บไซต์ของคุณก็คือลิงก์ URL ของช่องเรานั่นเองมันจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับทุกคนจากนั้นนะครับเราก็มาติ๊กตรง ใช้ประโยชน์จาก Adsense ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นนะครับติ๊กคำว่าใช่นะครับเนี่ยครับ พอติ๊กคำว่าใช่เสร็จแล้วก็มาเลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับเลื่อนลงมามันจะอยู่ล่างสุดเลยนะครับล่างๆเลยนะครับล่างๆเลยนะครับผมก็หาอยู่นานเหมือนกันนะครับ เห็นประเทศไทยแล้วก็จิ้มไปเลยครับไทยเนี่ยครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับโปรดอ่านและยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการจากเรานะครับก็เลื่อนอ่านดูหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาอ่านดูเรื่อยๆนะครับ พออ่านเสร็จแล้วนะครับ มันยาวนิดนึงนะ <laughs> ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับพออ่านเสร็จแล้วมันจะมีให้เราจิ้มนะครับผม เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับตรงสี่เหลี่ยมนะครับตรงคำว่าใช่ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วเนี่ยครับจิ้มเสร็จเราก็กดคำว่าสร้างบัญชีเลยนะครับจิ้มมาเลยนะครับผม จิ้มเสร็จแล้วมันจะมาหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้นะครับจะเป็น ชื่อที่อยู่ของเรานั่นเองนะครับ Google Adsense นะครับข้อมูลลูกค้านะครับผมกรอกเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับทุกคน นะครับผมกรอกเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยเนาะเนี่ยครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับตรง ประเภทบัญชีนะครับผมติ๊กบุคคลธรรมดาเนาะถ้าใครเป็น อย่างอื่นก็ติ๊กอย่างอื่นนะครับชื่อที่อยู่กรอกเสร็จแล้วก็กดคำว่าส่งนี้เลยครับพอกดส่งเสร็จนะครับมันจะกลับมาหน้าต่างแบบนี้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือขั้นตอนที่1นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับขั้นตอนที่2อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยครับนี่คือขั้นตอนที่2นะครับรอให้ YouTube ตรวจสอบนะครับ ผมใช้เวลา ประมาณไม่ถึง1วันนะครับ8ชั่วโมงนะครับผมก็ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นสีเขียวด้วยทุกคนนี่เลยครับผมเสร็จสมบูรณ์นะครับขั้นตอนที่2นะครับ เนี่ยครับ Adsense ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับหลายคนจะมีปัญหาตรงขั้นตอนที่2นี้นะครับก็คือ Google Adsense ซ้ำนั่นเองนะครับผม เนี่ยครับ ผมถึงบอกไงครับว่าให้ติ๊กคำว่าไม่ทราบนะครับอย่าติ๊กคำว่ามีหรือว่าไม่มีบัญชี Google Adsense นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำช่องไม่เคยมีรายได้จาก YouTube มาก่อนนะครับ เนี่ยครับผมหลังจากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนที่3นะครับมันจะขึ้นคำว่าอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับเนี่ยครับก็รอให้ YouTube ตรวจสอบพวกคลิปพวกช่องของเราทุกอย่างนะครับว่าเรามีอะไรติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับบางช่องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับสำหรับผมนะครับใช้เวลาแค่1วันเท่านั้นนะครับเขาก็ส่งเมลแจ้งมาให้ผมทราบเลยนะครับว่า ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับผมยินดีด้วยนะครับ ขณะนี้ช่อง YouTube นะครับของคุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมโปรแกรม partner เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ต่อไปเราก็ไปที่หลังบ้าน YouTube ของเราเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปเปิดโฆษณานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆในการเปิดสร้างรายได้ YouTube สำหรับคนที่ทำช่อง YouTube มาฝากเพียงแค่นี้นะครับ